เจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย ก็จากวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหารกรุงโคเปนเฮเกนก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะนำเสนอในเรื่อง อะไรที่เป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้า มีปัญหาที่เทวดาทูลถามว่าอะไรหนอเป็นมิตรของคนเดินทาง อะไรหนอเป็นมิตรในเรือนของตน อะไรเป็นมิตรของคนมีธุระเกิดขึ้น อะไรเป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้า มีพุทธดำรัสตรัสไว้ในจุลกรรมวิภังคสูตร อุปริปันธาตมัชฌิมนิกายว่า พวกเกวียน พวกโค ต่างเป็นมิตรของคนเดินทาง มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน สหายเป็นมิตรของผู้มีธุระเกิดขึ้นเนืองๆ บุญที่ตนทำเองเป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้า ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการสั่งสมบุญเป็นเหตุนำสุขมาให้ เป็นมิตรที่ติดตามพวกเราไปในภพหน้า เป็นเหมือนสหายที่สนิท เป็นมิตรคู่เรือน เป็นเงาติดตามตัวเราไปทุกหนทุกแห่ง ก็คือบุญกุศลที่เราทำไว้นั่นเอง ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้ฟังธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลเทอญ